ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาไอ้ยามกุ้งกันนะครับ ดักไว้มื้อคืนตอนสามทุ่มเนาะ นี่ครับบรรยากาศครับเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่พาน้องมายามกุ้งกันครับนี่ เดี๋ยวเขาดักไว้นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ้งครับ ว่าได้กุ้งบ่เนาะ นี่พันไหนครับอย่างนี้เด็ก เอาเป็นบ้องปลาไหล ครับ โอ้โหมีบ่นอมีบ่นอ โอ้คือได้น้อยแต่เด็กมันนี่ โอ้ยเต้นออกเต้นออก
เราไปลงลึกเกินไปละ
ฮะ
โอ้พอกินหลาบ่น้อยหรอก ได้อยู่ เขาวางไว้ลึกเกินไปบ่
มันดึกแล้วกุ้งมันอยู่ตื่นเนาะแต่ถ้ายามยามเว้นกุ้งมันอยู่ลึกอยู่ นี่ครับพี่น้องได้หลายอยู่ด้วยครับนี่ โอ้เห็นมันเนี่ยโอ้ตัวใสๆอย่างนั้นเลยครับนี่ เอาที่อยู่กับหัวด้วยนี่